เราจะพามาดู สวน ที่อยู่ในเรือนค่ะโรงเรือนเนาะ ดูพริกค่ะ เนี่ยค่ะพริก อันนี้เผ็ดมากเลยค่ะแม่ย่าแกเอาไปให้ลองชิมแล้ว จริงๆเขาไม่กินหรอกค่ะแต่ว่าเขา เอาไปปลูกไว้แล้วก็เอาไปดองค่ะ ไปกินยามหน้าหิมะนะคะ เขาก็เอาไปใส่กับ อะไรบางอย่างที่เขากินกันนะคะกินกับพวก ดองใส่น้ำส้มค่ะกินกับพวก เนื้อหมัก อะไรเงี้ยค่ะ ต้นใหญ่มากเลยนะคะดูต้นมัน นะคะ จากนี่เลยค่ะแล้วก็ลงมานี่ ปลูกในโรงเรือนเพราะว่าตรงนี้เป็นบนเขานะคะ ถ้าใครเคยดูตั้งแต่คลิปแรกๆนู่นที่เราถ่ายให้ดูตอนที่ เขาเพิ่งเพาะอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้มันโตแล้ว เนี่ยค่ะพริก ยาวมากเลยค่ะดู นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเผ็ดหรือเปล่านะแต่ว่าอันตะกี้เผ็ดมากเลย เนี่ยเป็นพริกแบบนี้ด้วยนะคะ มันจะไม่โน้มลงมันจะชี้ขึ้นฟ้า นะคะ เอาไปปลูกบ้านเรานะคงปลูกได้อยู่แต่นี่คงไม่ใช่พริกเผ็ดหรอกค่ะ เป็นพริก รสชาติธรรมดา อ๋อนี่ไงคะเวลามันโตแล้วมันชี้ลงอยู่ค่ะ นี่ไงแต่บางอันก็ไม่ลงนะคะนี่เป็นตัวนี้ยังชี้ขึ้นฟ้าอยู่เลย ใหญ่กว่า2 นิ้วนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ชี้บนฟ้าอยู่นะคะ นั่นเป็นมะเขือเทศ มะเขือเทศเหมือนใส่มา ส้มตำบ้านเราเลยค่ะ นี่ เขาเรียกเนี่ยเรียกมะเขือเทศเชอรี่ค่ะ ยังไม่สุกอยู่เนาะ ทีนี้เราจะพามาดูแตงค่ะนี่แตง เหมือนแตงบ้านเราเลยนะคะแตงกวา เขาก็จะ ปลูกตรงโคนนะคะแล้วก็ ทำตรงนี้ให้มันค่ะทำเนี่ยค่ะ เอาเชือกเนี่ยค่ะเชือก เส้นเนี่ย จากดินขึ้นมาตรงคานข้างบนเนี่ยค่ะคานข้างบนนี้เนาะ เนี่ย ผูกแล้วก็ให้เครือมันขึ้นตาม แล้วก็พันเครือมันขึ้นตามเชือกนะคะ ตามเชือกนี้ เห็นไหมคะไอ้ตรงยอดอันเนี้ย เนี่ยค่ะมันก็มาพันตรงเชือกมันก็ขึ้น อันนี้เริ่มตายแล้วค่ะเครือเริ่มตายแล้วนี่ไง คนที่นี่เวลาเขาเกษียณอายุแล้วถ้าเขามีที่นะคะเขาก็จะปลูกผักปลูก เกษียณการทำงานแล้ว ก็ปลูกผักปลูกอะไรกินเหมือนบ้านเราเลย แม่ย่าแกจะเน้นไบโอค่ะแกจะไม่ใส่ปุ๋ยเนาะจะใส่แต่ปุ๋ยพวกขี้วัวขี้ควายขี้แกะ ไม่มีขี้ควายเลยขี้แกะขี้วัว อันนี้ ไม่ค่อยสวย มันเริ่มวายแล้วค่ะ ดูพริกอันนี้เป็นพริกแบบ ที่ไม่ใช่พันธุ์ตะกี้นะคะเป็นพริกแบบพันธุ์ป้อมๆ นี่ค่ะมีปลูกเนี่ยด้วยนะคะ ผักชีลาวบ้านเรา แต่เขาจะปล่อยให้มันแก่ ปล่อยให้มันแก่แล้วเขาก็จะตัดเนี่ยค่ะตัดเอาตรงนี้ ไปตากแดดให้มันแห้งแล้วก็เอาเม็ดมันเนี่ยค่ะเอาพวกเม็ดมันเนี่ย ไว้เอาไป ดองพวก ดองกะหล่ำดอง แตงเงี้ยค่ะ เขาจะดองไว้กินตอนช่วงหน้าหนาวค่ะ มีพริกแบบนี้ด้วยนะคะ นี่ ดูพริก อันนี้ก็เป็นพริกเหมือนกันค่ะเห็นไหมคะ ยังอ่อนๆอยู่ จะไม่โน้มลงเนาะมันจะชี้ขึ้นฟ้า นี่ เดี๋ยวเราจะไปดูแปลงอื่นๆเนาะ มีถั่วแบบนี้ด้วยค่ะ เขาเรียกว่าถั่วลันเตาหรือเปล่าคะ แต่มันใหญ่มากเลยเนาะ แม่แกปลูกไว้นะคะดูสิ ใหญ่กว่านิ้วมือเราอีกเนี่ย นี่ค่ะ น่าสนใจ นะคะ แต่ดูใบมันสิคะ ดูใบมันนี่ นี่มีเซอรี่ด้วยค่ะ นี่ไง นี่ค่ะ ช่วยหมดเลย นี่ดอกมันเพิ่งเคยเห็นดอกมัน เอ้ยไม่ใช่ ดอกไม้ นี่เซอรี่ค่ะ นี่ผักชีลาวค่ะ ผักชีลาว เนี่ยค่ะ ผักชีลาว อันนี้เป็น เนี่ยค่ะ เป็น มะเขือเทศ กำลังคิดชื่อ มะเขือเทศค่ะ นี่ค่ะ ไม่เคยมะเขือเทศแบบนี้ตอนที่มันสุกอร่อยมากเลยนะคะ ตัวเนี้ย นี่ นะคะเขาทำเป็นไม้แบบนี้นะคะ ไม้แบบนี้ ให้มันขึ้น แล้วก็เอาเชือกมัด เนี่ยค่ะ เชือกมัด นี่ เวลามันเยอะๆอย่างเงี้ย ที่เขาปลูกเองเขาจะเอาไปทำมันนั่นนะคะ เขาเรียกว่าอะไร ภาษาโรมาเนีย เอ้ย ภาษาฮังการีเรียกซากุสกา เอาไป สับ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 แล้วก็ใส่เห็ดลงไป แล้วก็ใส่ ซอสมะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เก็บไว้กินหน้าหนาว แช่ช่องฟรีซไว้กินช่วงหน้าหิมะ เนี่ยค่ะ อันนี้อร่อยมากเลย มะเขือเทศที่ปลูกเองพวกนี้จะอร่อยกว่าที่ซื้อตามตลาดอะค่ะ ดู ลูกใหญ่มากเลย ใหญ่ กว่า แทบจะใหญ่กว่ากำปั้นเราเลย นี่ค่ะ เย้ยนี่ค่ะ ดูต้นซุกินี่ค่ะซุกินี่ไม่เคยเห็นเลย นี่ไงเพิ่งเห็นครั้งแรกเหมือนกัน ดอกเหมือนดอกนั่นเลยนะคะ เนี่ย ดอกมันเหมือนดอกฟักทองเลย เนี่ยค่ะ นี่ลูกมัน ไม่เป็นเครือค่ะ เป็นต้น แปลกแฮะ เราก็ไม่เคยเห็น นึกว่าซุกินี่มันเป็นเครือ เหมือนฟักทอง อ๋อ เป็นดอกเหมือนฟักทองเลย ดอกแบบเดียวกันเลย นี่ค่ะลูกมัน นี่ค่ะต้นมันดูต้นมัน นี่ค่ะ นี่ค่ะ พามาดูบีทรูทนะคะ นี่บีทรูท นี่ แห้งมากเลย นี่ค่ะ บีทรูทสีม่วงค่ะ โอเค นี่แปลงนี้ค่ะ ที่แม่ย่าแกปลูกไว้ โอเคเราลาไปแล้วนะคะ โอเควันนี้สวัสดีค่ะ